สำนักงานปลัดกระทรวงอวรวมพลังอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเดินหน้าพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ 4 ภาคตามแผนววนประเทศ ปี 2566 ถึง 2570 ผนึกกำลังรัฐเอกชนอุดมศึกษาประชาสังคมภาคเหนือชูอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ดิจิทัล ท่องเที่ยวและท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เกษตรและอาหาร อีสานด่านชีวภาพอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะภาคกลางภาคตะวันตก ลุยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ AI ไมโครอิเล็กทรอนิกส์ภาคใต้โอลิโอเคมีเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 กลุ่มอุทยานวิทยาศาสตร์หรือกอ.สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว.สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.และอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคจัดงานประสาน 4 พลังระเบียงเศรษฐกิจยุทธศาสตร์นวัตกรรมและพลังร่วมเพื่อการเติบโตของภูมิภาคที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพเอเทเรียมค่ะ
ความสำเร็จของโครงการคือจริงๆโครงการนี้เนี่ยความสำเร็จคือเราสามารถบูรณาการนะครับของ3ภาคส่วนนะครับก็คือภาค คือนักวิจัยนะครับแล้วก็ ภาคเอกชนรวมถึง ตัวกลางที่จะเชื่อมโยงทั้ง3ส่วนนี้เข้าด้วยกันนะครับผมอันนี้เนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันเป็นการสร้าง ecosystem ให้กับพื้นที่นะฮะทำให้การทำงานในพื้นที่เนี่ย ง่ายขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมีศักยภาพสูงขึ้นรวมถึงเนี่ยเราก็ได้ มีผู้ประกอบการแล้วก็นักวิจัยต่างๆทั้งหมด 168 ท่านนะฮะที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มี เทคโนโลยีทั้งหมด 7 สาขาที่เรามุ่งเน้นด้วยกันนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าถ้าเราสามารถต่อยอดได้เนี่ยก็จะ เราก็จะเกิดประโยชน์กับทาง ประเทศได้นะครับเพราะว่าเราสามารถจะสร้าง Impact ให้กับประเทศได้มากนะครับผมประมาณ 4.9 แสนล้านนะครับผม
เรามีแนวโน้มที่จะ scale up ยังไงบ้างครับ
การ scale up นะครับผมเราก็ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเราก็จะพยายามส่งไปที่ Science Park นะครับ Regional Science Park รวมถึงหน่วยงานต่างๆที่สามารถสนับสนุนผู้ประกอบการได้ในเลเวลต่างๆนะครับเพราะว่า Science Park เนี่ย Regional Science Park เนี่ยก็มี แผนงานหรือโปรแกรมต่างๆที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการ ให้สามารถต่อยอดและเสริมศักยภาพในการแข่งขันได้มากขึ้นนะครับรวมถึง ช่วยในการตลาดแล้วก็ matching กับ ผู้ประกอบการรายอื่นได้นะครับผม
ท่านคมกิจนะครับแนวทางในการสนับสนุนทุนวิจัยจากทางสกสว.
ครับ ครับจริงแล้วในส่วนสกสวนะครับก็เป็นสปอนเซอร์หลักแล้วกันนะครับในโครงการนี้แล้วก็ จัดสรรงบประมาณไปที่สปอวนะครับแล้วก็ทางสปอวเนี่ยก็ดำเนินการผ่าน Regional Science Park นะครับแล้วก็ Science Park ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับที่อยู่ในเครือข่าย ทีนี้งบประมาณเนี่ยนะครับก็จะเป็นงบประมาณเรากำลังคุยกันนะครับว่างบประมาณในการต่อยอดในปีถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับซึ่ง modality หรือรูปแบบของการให้งบประมาณของสกสว ก็จะมีหลายมิตินะครับในมิติของ targeted fund ซึ่งได้คุยกับท่านผอ Science Park ภาคเหนือนะครับท่านอาจารย์อ้วนเนี่ยนะครับเราก็ได้คุยกันว่าเอ๊ะเราจะ ของบประมาณในส่วนที่เป็น targeted fund นะครับเพื่อที่จะเอามาดำเนินการ เพราะในงบประมาณ targeted fund เนี่ยจะเป็นงบประมาณที่ เป็นระยะ ที่ดำเนินการ 2 ปีนะครับแล้วก็มีการที่จะมอนิเตอร์อย่างเข้มข้นจากบอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เกิดการผลักดัน แล้วก็เป็นการ accelerate แล้วกันครับให้ธุรกิจมันเกิดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับส่วน modality อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่ตะกี้ผมบรรยายไปในเรื่องของ ST นะครับหรือโครงสร้างพื้นฐานก็จะเป็นตัวประกอบที่จะทำให้ ธุรกิจนะครับหรือผู้ประกอบการต่างๆ ที่เรากำลังพยายามผลักดันอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ
ขยายความนิดนึงว่า7ด้านที่พูดแล้วหมายถึงอะไรบ้าง
มีเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อมี เจ็ดสาขา7เทคโนโลยีนะครับก็มีของภาคเหนือนะครับก็จะเป็น พลาสมานะครับพลาสมาเทคโนโลยีนะครับสาขาที่2เป็น extraction นะครับสาขาที่3เป็นดิจิตอล Creative Digital นะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง Biorefinery นะครับแล้วก็โดรนนะครับผมส่วนภาคกลางก็จะเป็น AI Smart Device นะครับส่วนภาคใต้ก็เป็น Oleo Chemical นะครับผม
ผมคิดว่าอย่างเรื่องในหลาย ๆ มิติหลายเทคโนโลยีนะครับจะสร้างมูลค่าสูงให้กับประเทศนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่าง Oleo Chemical เนี่ยนะครับในถ้าเราสามารถที่จะทำน้ำมันเติมเครื่องบินได้แล้วกันครับที่มีพลังงานสูงเนี่ยมันก็จะทำให้ สร้างมูลค่าสูงจาก น้ำมันปาล์มเดิมอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าทางสปวเองนะครับทาง Regional Science Park เองเนี่ยพยายามที่จะผลักดันในลักษณะธุรกิจที่สร้างมูลค่าแบบนี้ครับให้กับประเทศครับ
อาจารย์ว่าอะไรครับความท้าทายของ Regional Science
ครับ ก็เรียนว่า ระเบียงเศรษฐกิจภูมิภาคจะมีความแตกต่างกับระเบียงเศรษฐกิจส่วนกลางหรือ EEC นะครับ เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ หรือระบบการเดินทางหรือ transportation แต่เน้นในการที่จะทำให้เกิด growth pole ในรูปแบบของเป็น corridor หรือระเบียงเศรษฐกิจ ซึ่งมันจะแตกต่างจากสมัยที่มหาดไทย ทำลักษณะของกลุ่มจังหวัด ซึ่งแบ่งตามแนวทางของการเมืองการปกครองนะครับ ทีนี้พอมันไม่มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ รวมถึงไม่มีเรื่องของการมีโครงสร้างการบริหารจัดการเหมือนที่ EEC มีเนี่ยสิ่งที่จะทำให้มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นได้คือ เราต้องทำให้ resource ทรัพยากรหรือความเข้มแข็งในพื้นที่ของระเบียงเศรษฐกิจเนี่ยมันมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ซึ่งวิธีการหนึ่งที่ทำได้ก็คือการใส่องค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้าไป นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะอุทยานวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็น gateway ของมหาวิทยาลัยเนี่ยถึงต้องเข้ามาร่วมนะฮะในภาพของตัวระเบียงเศรษฐกิจตัวนี้ ทีนี้ มันทำไปทีละ step นะฮะ เราเริ่มต้นตั้งแต่การเช็ค demand supply ของระเบียงเศรษฐกิจทั้ง 4 ที่ว่าจริงๆแล้ว supply ของระเบียงเศรษฐกิจทั้ง 4 จังหวัดของระเบียงนั้นๆเนี่ยมี supply อะไรที่เป็น potential ที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมเป้าหมาย ซึ่งทางประกาศนายกเนี่ยได้กำหนดอุตสาหกรรมเป้าหมายของระเบียงเศรษฐกิจทุกที่ออกมาแล้ว ซึ่งเขาได้ทำการ research มาแล้วจากทางสภาพัฒน์นะฮะ หลังจากที่เรารู้ supply เราก็ต้องมาดูว่า demand ในพื้นที่มีอะไรบ้าง แล้วโอกาสของ demand จากนอกพื้นที่โดยเฉพาะจากต่างประเทศจะมีโอกาสอย่างไร จาก demand supply ตัวนี้เป็นที่มาที่ทำให้เราสามารถกำหนดแผนยุทธศาสตร์ภาพรวมในการขับเคลื่อนวิธีการทำให้อุตสาหกรรมเป้าหมายมีมูลค่าเพิ่มขึ้น โดยเป้าหมายปลายทางของทุกระเบียงเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเพิ่ม GPP ของกลุ่มจังหวัดที่อยู่ในระเบียงเศรษฐกิจ มีเรื่องของการเพิ่มเรื่องของการจ้างงานในพื้นที่หรือมูลค่าการลงทุนก็ตามนะครับ ทีนี้ในโครงการตัวนี้สิ่งที่เรากำลังมาคุยในสรุปในวันนี้ ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราได้นำร่องในการเลือกเทคโนโลยีของแต่ละระเบียงเศรษฐกิจ ที่เราคิดว่าทีมเทคโนโลยีมีเยอะมากนะฮะแต่เราลองเลือกมานำร่องดูว่า ถ้าเราเอาเทคโนโลยีจากองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยโดยอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยมาลอง plug in เข้ากับอุตสาหกรรมเป้าหมาย แล้วดูซิว่าเมื่อเขาขับเคลื่อนธุรกิจโดยใช้ฐานของความรู้งานวิจัยนวัตกรรมจริงเนี่ยมูลค่าเพิ่มจะเป็นอย่างไรนั่นคืองานที่เราเกิดขึ้นในวันนี้ ซึ่งจะมีการสรุปผลกันนะครับ ตอนนี้เราก็ทั้งประเทศก็นำร่องได้อยู่ 7 เทคโนโลยี แต่ยังมีมากกว่านี้นะครับ อย่างที่ทางสกสวเรียนก็คือตอนนี้เรากำลังทำแผนในระยะต่อไป ในเมื่อเรามี demand supply ที่ชัดแล้ว เรานำร่องเทคโนโลยีไปแล้ว 7 ตัว ระยะต่อไปก็คือ 7 ตัวนี้ก็ต้องทำการขยายผลให้มันเกิดขึ้นจริง ในภาคอุตสาหกรรมได้เลย อันที่ 2 คือแล้วหลังจาก 7 ตัวนี้จะมีเทคโนโลยีอะไรอีกบ้าง ที่จะตอบกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายนะฮะที่อยู่ในระเบียงเศรษฐกิจทั้ง 4 ที่ได้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าภายใน 5-10 ปีเนี่ยหากกระบวนการตัวนี้ทำให้เกิดขึ้นได้เนี่ยความเชื่อมระหว่างมหาวิทยาลัย องค์ความรู้ภาครัฐที่เข้ามาขับเคลื่อนในเชิงนโยบายเชิงกฎหมายกฎระเบียบภาคเอกชนที่เข้ามาเป็น key player เนี่ย โอกาสที่จะเปลี่ยนให้ growth pole ที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่มันยกระดับ เปลี่ยนความชันการเติบโต GDP ในพื้นที่ ตอนนี้เฉลี่ยเนี่ย1-2%เองนะฮะทุกภูมิภาค ถ้ามันโตขึ้นในอัตราที่สูงขึ้นได้ ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งในการเร่งการเติบโต และกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคนะครับ
อาจารย์ค่ะพูดถึงเทคโนโลยี7อย่างค่ะ ตรงนี้นี่เราพอจะมีตัวอย่างที่มันเป็นรูปธรรมบ้างไหมคะ
มีตัวอย่างนะครับ อย่างผมขออนุญาตยกตัวอย่างของเคสภาคเหนือนะฮะ อย่างภาคเหนือเองเนี่ยเป็นภาคที่มีอุตสาหกรรมด้านการเกษตร และก็กระบวนการอาหารเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ประกอบการที่อยู่ในภาคเหนือนะฮะเราก็เอาเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ เรียกว่าเทคโนโลยี extraction หรือการสกัดที่ใช้เทคโนโลยีเครื่องมือหรือองค์ความรู้ขั้นสูงเข้ามา การสกัดที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงข้อดีที่สุดคือ จะได้สารสำคัญที่มีคุณสมบัติพิเศษที่ดี และเอาสารสำคัญตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ในการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ซึ่งวันนี้ไอ้ extraction อย่างเดียวเนี่ยเข้าไปได้ทั้งอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องของทางด้านเกษตรอาหาร เข้าไปอุตสาหกรรมเรื่องของ wellness เรื่องของความงามเรื่องของเครื่องสำอาง value added เพิ่มขึ้นหลากหลายสิบเท่านะฮะบางตัวเป็นร้อยเท่าเลย จากสารที่แค่ บด นะฮะเอามาใส่แคปซูลรวม แต่ไปสกัดเอาสารสำคัญจริงๆ เพียวๆออกมา การออกฤทธิ์ก็คนละเรื่องแล้ว นั่นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ทางภาคเหนือทำในระเบียงเศรษฐกิจภาคเหนือนะครับ
ย้อนกลับมาที่อาจารย์คมกิจกับอาจารย์ยอดอีกครั้งครับ ประเด็นเร่งด่วนที่อยากจะเห็นภายในระยะเวลาปี2
ผมคิดว่ามันก็คือการที่เราสามารถที่จะผลักดันให้มันเกิดขึ้นได้จริงอะครับนั้นคือเป้าหมายแม้ว่าอาจารย์อ้วนจะยกตัวอย่างไป1อันเนาะนะครับในเรื่องของสารสกัดแต่ผมว่าอีก7เทคโนโลยีอีก6เทคโนโลยีที่เหลืออยู่เนี่ยคงต้องทำให้เกิดภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของภาคเหนือแล้วกันครับที่อาจจะเกี่ยวข้องบ้างก็คือเทคโนโลยีพลาสมานะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะอยู่ในสเกลที่ยังไม่ใหญ่มากนักเป็นการผลิตปุ๋ยเข้าไปใน การปลูกผัก นะครับที่ยังอยู่ ในห้องเย็นนะครับอันนั้นก็เริ่มเอาไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมแล้วนะครับแต่การที่จะผลักดันให้เกิดการใช้ในสเกลที่ใหญ่ขึ้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนครับที่จะต้องรีบดำเนินการ
ความท้าทายที่สุดคืองบประมาณนะครับ <laughs> ถ้ามีงบประมาณมาขับเคลื่อนต่อเนี่ย ผมว่า เราลงน้อยได้มากนะคือเพราะว่าเป็นการลงบนสิ่งที่ประเทศชาติลงทุนอยู่แล้ว เป็นการลงบนสิ่งที่มหาวิทยาลัยมีสิ่งที่เอกชนเขาทำอยู่ระดับหนึ่งเขามีโครงสร้างพื้นฐานเขามีภาคการผลิตอยู่แล้ว เป็นการลงที่ภาครัฐเองก็อยากจะขับเคลื่อนจึงการลงทุนในเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าเป็นการลงที่น่าจะคุ้มค่าสำหรับการขับเคลื่อนภูมิภาค
อาจารย์ยอดไปเพิ่มเติม
ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์คมกฤษได้ เรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่าก็คือเร่งผลักดันให้เกิดขึ้นจริงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องมอง เพิ่มเติมไปว่าสาขาเทคโนโลยีไหนที่เราต้องการเพิ่มเติม อีกด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับ